โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับดูของ Looney tunes show นะครับผม เพราะว่าบัคกับดอลฟินนะครับโดนเข้าคุกนะครับ แล้วก็เจอไอไอตัวสูงนะครับผมก็มาเล่นนานพวกสองคนแล้วก็กระโดดไปเลยทำไม่ว่าอะไรก็ไปดูกันได้นะครับผม เชื่อเลยชื่อดับบี้ดับครับ ชอบอะไรชอบบัสไรเดอร์เชื่อเลยบัคส์บันนี่ครับผมชอบอะไรเราชอบสายตำรวจทุกคนแล้วก็เหล่าวัยรุ่นทุกคนเลย ไหนๆก็จะจะอยู่มากกว่ากัน อู้ว้าว นี่เหรอ นี่จะเป็นชุดสีส้มไปเป็นคุปเหรอ มีอะไรก็ให้สั้นหน่อยได้ไหมอ่ะ เพราะว่าจะไม่คิดเงินหรอกนะ แต่ว่าก็ผมอ่ะที่จะมากที่สุด นายดูไม่ดีเลยนะ ใช่ไหมล่ะ มานี่ ที่นี่น่าอยู่ดีนะดอฟฟี่ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นตรงกำแพง จากนั้นก็จะเป็นเตียง และก็ตรงนี้เป็นข้างบน และตรงนี้ไม่รู้มันคืออะไรซะเนี่ย ยำยำยำดอฟฟี่ทำไมถึงไม่กินล่ะ เพราะว่าแล้วก็มีอาหารอร่อยอร่อยที่ได้กินนะแน่เนี่ยจะบอกให้มันจะบ้าเหรอบ้าที่นี่มาคุมนะเราจะไปอยู่อ่ะมึงก็จะไปจัดการสัตว์ทั้งหลาย จะไปอยู่ทำไมการนี่น่ากลัวสุดๆเลยเว้ย จะอยู่ไปทำไมวะ เฮ้ยจะอยู่ทำไม เรากลัวมากๆนะไม่พอใจเหรอ ใช่แล้วไม่มองไหนนะไม่เอาหน้าดอฟฟี่มึงก็จะอยู่สบายใจเหรอเจ๊กลัวเจ้านี่มันแน่เลยนะนี่น่าจะบอกให้หรอกนะ สวัสดีครับผมบัคนี่คือดอฟฟี่เราพูดเดียวกันออกมาจากคุกแล้วคุณชื่ออะไรชื่อจอร์จใช่ไหมล่ะโอเค วันนี้แล้วก็เรายุ่งมากเพราะว่าในวันนี้ก็เราอยู่ในคุกพร้อมกันก็ไม่เห็นจะเกิดขึ้นมากกว่าไหน นี่สายแย่มากนะที่มึงก็ทำแบบนี้ว่าไปอยู่อันนี้ไปไปดูยมโลกเลยไป โอ้โหสายตำรวจก็ดูเท่นะนะแต่ว่าถ้าสายเท่ก็ไม่เคยเกิดขึ้นนะนะแต่ผมว่าถ้าไม่เป็นผู้ตำรวจได้นะแต่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมไม่คาดจะเกิดขึ้นแน่ๆเลยนะแน่นอน โอ้ยตรงนี้น่าอยู่คุบแน่ๆเลยนะใช่ไหมล่ะเฮ้ย ก็จะข้อกันเจอได้นะแต่ว่าจะก็แก่จะจะข้อกันแต่ก็จะขึ้นแน่เลยนะเจอแต่ว่าวันไหนถึงมากที่สุดก็จะไม่เปิดขึ้นขึ้นแต่ว่าวันไหนนะพอกี้ช่วยผมหน่อยเพราะว่าเราติดอยู่ในคุกอยู่ช่วยผมหน่อยเพราะว่าเราติดอยู่ในคุกเพราะว่าโยนกระป๋องเป็นน้ำอับลงไม่ได้จริงๆนะแต่ไม่เกิดขึ้นสัตว์สีดัฟฟี่นั่นเธอเหรอแต่ว่าเธอสัตว์สีแน่นอนใช่แต่ว่าไม่เกิดขึ้นแบบนะเฮ้ยน่าโทรหาใครอยู่หรอแน่ๆนะแต่ว่าไม่เกิดขึ้นนะเฮ้ยพอกี้เป็นไงบ้างล่ะเฮ้ยบัคมันปลอดภัยแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนนะ นี่ฉันเอามาให้นะเฮ้ยเคสเหรอใช่ไหมล่ะ เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยวะไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยวะไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยบ็อกกี้เป็นอะไรมีอะไรก็ <laughs> ขอไปตายที่สกอนสิไอ้ไอ้จะจกวัด เอาเชี่ยเออฉันชอบแบบนี้มานานแล้วอ่ะเอออยากทำมานานแล้ว โอ้ยเหนื่อยจังเลยเออขอโทษครับคุณตำรวจเพราะว่าจะหยุดนานแค่ไหนอ่ะถึงจะพักได้นะครับแต่ว่าวันไหนถึงจะพักได้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นนะแต่ว่ามันจะไอ้เจ้านี่มาเป็นคนชั่วจริงๆที่สุด แต่ว่าวันไหนถึงจะพักได้ไหมเออขอโทษนะแต่ว่าไอ้นี่มันหาเรื่องผมก่อนไม่ใช่ก่อนแล้วนะครับพี่ใจเย็นก่อนเพราะว่าวันไหนก่อนถึงมากที่สุดแต่ว่าไม่เกิดขึ้นนี่ก็ไม่ได้นะครับเข้าใจบอกแต่ว่าถ้ากลัวมันเกิดขึ้นที่ไม่พอใจนะครับแต่ว่าก็คือนี่คือมากกว่าการที่เป็นมากที่สุดก่อนเพราะว่าไม่เกิดเกิดขึ้นนะแต่ว่าที่ก็คือเป็นก็คือเป็นก็จะว่าที่สุดนะเป็นที่มากที่สุดก็ก็จะเป็นหมอนก็ได้ว่าที่สุดของในโลกของอนาคตแต่ว่าเป็นมาร์ติเดอร์เซเบอร์ไม่เคยเกิดขึ้นในซิกเคนซอสไดรเวอร์ไม่เคยเข้าใจหรอแต่ไม่เห็นจะจะโดนโกงมาว่าไอ้คนนี้เป็นคนโรคจิตแค่ที่มันเห็นโซที่จะไม่ได้นะจะบอกให้ ฮะ เราต้องกระโดดด้วยนะบัสแต่ว่าแน่ๆเลยนะเข้ามาเลยไอ้พวกกระจอก สงสัยอาจจะตบนะผมโอเคครับถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอจบแค่นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ